เมื่อบุ๋มลองโหลดโปรแกรมไวรัส สิ่งที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น
ติดตั้ง ผมลองติดตั้งนะ อันนี้คือโปรแกรมไวรัสนะ ผมอยากรู้ว่าเป็นยังไงอ่ะ มันแวร์นี้ไม่ใช่เรื่องตลก อย่าทำแบบนี้ อ้าว ผมไม่ได้ใส่รหัสนี่ แต่มันไม่รหัสเฉยเลย บุ๋มบิ่มซ่า007เฮ้ย ลืมรหัสผ่าน password hint dead ฮะ ใช่เหรอ อ้าว ใบคือตรงตัว <laughs> ไม่มีการหลบหนีในขณะนี้ อย่าพยายามที่จะปิดหน้าต่าง ตอนนี้คอมพิวเตอร์ของคุณเสร็จฉันแล้ว คุณต้องการเพลิดเพลินกับนาทีสุดท้ายของคอมพิวเตอร์ของคุณหรือไม่ อยากครับผม อ้าว